ทองคำด้วย200 บาทไปกันต่อครับเลขโค้ดโอ้โห76 2หลัก2ตัวเป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาเรื่องแล้วฮะเลขโค้ด76ครับใครอยากได้โดดมาเลยนี่คือเลข2หลัก1ในหลักพันกว่าเหรียญเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวผมดูใบรายการก่อนผมดูใบรายการก่อนรายการนี้สร้างกี่เหรียญครับ โอ้โหสร้างน้อยมาก เดี๋ยวใบรายการอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ นี่ใบรายการอยู่นี่เนื้อกะไหล่นาคใช่ไหม รายการที่เท่าไหร่รายการที่36 36 36เนื้อกะไหล่นาค โอ้โห1ใน 3,599 เหรียญครับ1ใน 3,599 เหรียญพี่คือหนึ่งในนั้นเลขไม่ข้ามร้อยเป็นอะไรที่สุดไปแล้วเป็นอะไรที่สุดไปแล้วนะครับนะรายการนี้400 บาทโดดเข้ามาแล้ว400 บาทโดดเข้ามาแล้วแล้วพี่อย่าลืมนะว่ารายการนี้มีส่วนผสมของทองคำเอานะครับ400แล้วก็400 400 บาทมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับ380ไม่ทัน310บอไม่ทันจะพี่นำขึ้นมาที่400นับ3นับ2นับ1พี่เอ้ยไม่ข้ามพันผมดีใจด้วยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเลขโค้ด2หลักหลักเดียวตอนนี้เล่นกันข้ามพันหมดแล้วรายการนี้410 บาทครับ410 บาทพี่วีรายการนี้ส่งสัญญาณนับดิ่งไปเลยโค้งสุดท้ายดีเลย5วิครับ410 บออย่าไปยอมกันจะพี่เจอเลขแบบนี้สวยๆแบบนี้2หลัก2ตัวเอานะครับ1ใน 3,599 เหรียญพี่คือหนึ่งในนั้นเลขโค้ด3หลัก3ตัวไอ้2หลัก2ตัว76เลขโค้ด76 430 430 420ไม่ทัน450โดดมาแล้วใครอยากได้โดดให้ขาดปาดให้แม่นผู้ชนะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวรายการนี้นับ5นับ4นับ3นับ2นับ1นับ0ไม่มีใครให้มากกว่านี้เอาจบไปเลยความไวเป็นของปีศาจความไวเป็นของปีศาจรายการนี้เรียบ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 ร้อยจบไป จบไป ใครจะอยู่ใครจะไปเอาละเว้ยเอาละวานเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยไอ้ช้อยเก็บฉากเรียบร้อยเรียบร้อยครับ 2K ออกยังนะครับนะยังเลยจ้ะพี่โบ๊ทวายุนะครับ500โอ้ย500 บาทครับพี่ KORN พี่แว่นไม่ทัน500ราคาชนกันพี่520ไม่ทันครับ520ไม่ทันเลยจ้ะพี่47ไม่ทัน49ไม่ทันพี่โอ้โห จบไป500ครับพี่จบไป500 บาทครับน้องแสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีพี่กิติภูมิสวัสดีพี่คำสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะตกบกพร่องท่านใดตั้งแต่ต้นไลฟ์ไม่ได้เรียกชื่อใครขอโทษขออภัยนะครับ500 บาทฮะ
ไอ้กูออกมาเว้ย
ใช่หรือ500 บออ่ะพี่ชาย
บนร้องมันมานี่แหละ
500 บอขอบคุณมากครับนะ